เอาเดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวนี้เพื่อไอ้มิมเรา ว่าจะซื้ออร่อยมากพรุ่งนี้ก่อน
ลืมไหม
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เองเนี่ยผมว่าพรุ่งนี้จนเป็นจนคลิปนี่จะได้100 คลิปแล้วเนี่ย
<laughs> ยัง
คลิปแล้ว
เมื่อวานไม่ได้มาเลย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ
ตายตายตาย
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
สวัสดี FC ทุกท่าน อยู่กับเสี่ยบอยครับนี่พ่อครัวประจำตำแหน่ง
โอ้
ของทีมงานโทหนึ่งครับ
ไม่ประจำตำแหน่งหรอก
นี่
ทำทุกคนเลย
กับ เอ้า จัดโอ ไม่
ไม่
เอ้าสวัสดีครับอู
สวัสดีครับ
้
อู้เป็นว่าอะไรหวัดดีทั้งวันเนี่ย
เราน้อยครับ ไปไหนมาวันนี้
ครับ
ร้านดินบ่
ครับ
โอ้
ทำไรก็บอกนั่งสูบบุหรี่อยู่ที่ประเด็นดินอะไรนะ
โอ้วันนี้แสดงว่าเหนื่อยพอสมควรครับ ดันดินจนหน้าดำไปหมดเลย
คุยว่าใช้วันที่สองจุดแล้ว มาที่สองจุดแล้วเด้อสวนที่เรา
ฮะ
ที่เปิดถังขยะ
สายตีสองตกแล้ว ตาย อ๋อมืดมาจากนู่นเนาะ
ตกสายตีไม่ตกสายโท
โอ้
คนละเขตกัน
เดี๋ยวมา ตอนนี้หุงข้าวครับเดี๋ยวเราจะฝากท้องกับทีมงานตัวหนึ่งเลย
ไม่กินไม่กิน
เพราะว่า เรามาถ่ายคลิปเราก็ต้องมา
ดูว่ากับข้าวผมทีมงานมีอะไรดิ
เราต้องมาฝากท้องด้วยเลย
ผัดกุ้งดีกว่าน้องนะ
ฮะ นี่ผมพี่ก็ถอยดิ
ปล่อยทำไม
นี่เมนูเหมือนกันทั้งหมดเลย พี่ก็ตามเครื่องเลย เมนูเหมือนกันทั้งหมด
เหมือนกันทั้งหมดเลยป่ะ
แปดสาม
อ๋อใส่ถุงเดียวไม่หมด
เอา พี่
ทง
เนี่ย
โอ้วันนี้นี่เล่นขี้คนเดียวเลยป่ะ พิเศษพิเศษ
รอครับพี่
ตอนพี่หม้อเนาะ
ทอทงเล่นขี้คนเดียวเลยครับวันนี้
ตัดแป้งมากิน
ทอทงเป็นคนชอบเล่นนะครับเล่นขี้
ไว้เดียวเปล่า
ขี้เล่น
ต้อง
เอ๊ะเฮ้ยบอลนะ บอยบอยบอย
เอ๊ะ
เดี๋ยวไปต้มเลย ส่วนหมอตาลนี่เรียบร้อยแล้วครับ
อะไร
เดี๋ยว
หมอตาลนี่ไม่รีรอครับเรียบร้อยแล้ว หนึ่งผลงานเพลงแล้ว ก๋วยเตี๋ยวป่ะ
โทรศัพท์พวกนี้รีบตัด
อีเทลนน
ไม่รู้แล้วเอ้าโอ้สวัสดีครับโอ้จาน
นี่ นี่ โอ้
โอ้จานชูนี่หน้าตาสดใสครับ
ยืมเงินหน่อย
ของพวกนี้ดีกว่า
ยืมเงินหน่อย
ฮะ
ยืมเงิน
เอาเท่าไหร่ดี
เยี่ยไม่เยอะแล้ว2-3 พัน
ป๊าดหาที่ไหนได้ล่ะ
5,000 พอดี
2-3 พัน 5,000พอดี หน้าตาสดใสครับเพราะว่ากำลังจะได้รับข่าวดีพรุ่งนี้ครับ
สดใสไม่เครียดแล้ว
ผมล่ะ
ฮะ
กินแล้วกินมาแล้ว
เครียด
เครียด
ครับ
เครียดเรื่องอะไรอาจารย์อธิบายให้ฟังหน่อย
ไม่เคยเป็นหนี้นะ
มีอะไรต้องเครียดโอ้ย เบิด
จะถ้าไม่ไหวยังไงก็โอนให้พี่มิม
ชิวๆครับสำหรับจารย์ชูนี่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ รายได้นี่เยอะกว่ารายจ่ายอยู่แล้ว
โอ้ย ไม่เยอะหรอก
ไอ้รายได้ยังพอว่านะ
ดูอ่ะ คนมาแล้ว
มายัง
มาแล้ว
มาแล้วถึงเวลาได้พักผ่อนอีกแล้ว
อะไร
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาหมอตาลไปแล้วครับ
เอาไม่กินข้าว
กินแล้ว
กินแล้ว นุ๊กลื่นเลย
มันไม่กินตั้งนานแล้วเนี่ย
ไม่แต่
วู้
ปอง
วู้
ปองอยู่ไหนสองปอง รถแรง
ฮะ
ว่าแรงจริงนะคันนี้
ไป
ปองที่สาม
ยอมรับว่าแรงนะ
โอ้เครื่องมันใหญ่เนาะ
ทำไมไม่พากันเล่นฟุโซกันเนาะแปลกเนาะ เล่นแต่อีซูเล่นแต่
ลองให้ผมสองลองให้รถผมใส่24ดีกว่า
อะไรมันแพง
เออ
โอ้ถอดคันเร่งออกเลย
ใช่ไหม
ต้องเหยียบหรอก
ให้มันไปเองเลยใช่ไหม
ใช้เกียร์เดียวเลย
คันนี้ต้องไปใส่นั่นมาใส่หอยใหญ่ๆอ่ะ
อะไร โอ้ใจเย็น
ใส่หอยใหญ่เลยนี่
ใช้ได้ใช้ไปก่อน
อาจารย์รามนี่
วันนี้พ่อทงเมา
ใส่อะไรนะ
หอย
ข้าวต้มคนเดียว
โอ้ผมไม่ใส่หรอก
ใส่อะไร
ไม่ใส่หรอก อยากเจอซิงเกิลเทคคันขาวอะครับ
อือ
อยากลองเฟืองอ่ะ
อือ
อยากวัด
โอ้โหพาเลยโอ้
อยากวัดนะ
เออนะ
อยากวัดอ่ะ
เอาตลับเม็ดมา
เออ
โอ้ยแต่ก่อนอะได้อยู่ไอ้เฟือง11อะจัดเลยแหละอันนี้เฟือง10นี่ไม่สู้ใครหรอก เฟือง10นี่ช้ามากครับ
โอ้เดี๋ยว เขาก็ได้แชมป์เลยจะได้รถใหม่ ขายปุ๊บออกปั๊บเลย
ตอนนี้ 1041ครับโอ้ถ้าเป็น11นี่จวดเลยครับ1140ตอนนี้กำลังอยากได้กลับคืนแล้วครับ1140นี่
อยากได้บอก
โอ้เอาไปเปลี่ยนเขาไหมของเราอย่างดีเลยอ่ะไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลย
บอก
เขาไป turn นี่เขารับอย่างเร็วเลยแหละ พอเอาไอ้ตัวนี้มาออกตัวดังปักปักปัก
บอก
มันได้ไปรัดใหม่
มารถไอ้อาร์มเหรอ ลูกพี่
เฮ้ยปักกับหัวฝนจะได้ไม่ตก
น้ำมันวันละ
ไอ้นี่มันผักบุ้ง
2 ถังครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรเราไม่ไปใช้เบื่อแล้ว
แต่ก่อนนี่น้ำมันไม่เปลืองขนาดนี้ครับ แต่ขึ้นบ่อสบายครับ
ไฟฟ้าทางหลวง
โอ้ อย่าเสียงครับ
จานโอถึงกับปักผักบุ้งครับ ดูครับฟ้าจะมาแล้ว จานโอว่าไม่รอด
อันนี้สูตรใหม่ครับสูตรใหม่ใช้ไม่ได้ผล
ไม่รอดป่ะ จานโอ ได้ข่าวว่าจะไปแล้วใช่ไหม
ตกงานอีกแล้ว
เราออกครับ
ตกงานอีกแล้ว
หัวเราะชอบใจ
จานโอจะตกงานอีกแล้วครับ เพราะว่า
โอ้ยไม่ตกงานแล้วไม่นั่งถ่ายทุกวันอยู่นี่แหละ
ติ ดมัดจำแล้วครับติดมัดจำแล้ว
มีอะไรถ่ายนั่งถ่ายก่อนในคลิปอ่ะ
เขามาเอาวันไหน
วันพฤหัส
นี่ครับได้วันพฤหัส
เพราะว่า YouTube จะปิดไอ้ไรปรับปรุง1 ปีอยู่
ตาย
ที่เราคุยกันไว้อะ
นั่นแหละ
อ้าวพี่ไม่ดูอีเมลเหรอ
ดูอีเมลเนี่ยมันส่งมาหาผม 24% อ่ะ
หักอ่ะ
หักอะไรเยอะแต่
กำลังทำเรื่องแก้ไขอยู่
YouTube ตอนนี้เขาจะปิดปรับปรุงอยู่1 ปี
ตายปิดดิ
กับ Facebook อ่ะ
ทุบโทรศัพท์ทิ้งเลย
จริง
<laughs>
อ้าวเพราะว่าตอนนี้มัน พวกแฮกเกอร์มันเยอะไง
ยืนคุยกันเมื่อกี้อุ้ยตายแน่นอนเลยยูทูบเบอร์
ใช่ไหม
ตายเอารถมาเนี่ยเครียด
ตายแน่นอนใช่ไหม ยูทูบเบอร์นี่ตายแน่นอนเลยใช่ไหม
ไม่รู้จะทำไง
ตายแล้ว
ตอนนี้ส่งคืนยังทันอยู่จาน
ทำไหม
ทันเลย
ไป
ต้องเอา โกกหยาบๆด้วย
จาน
อ๋อ
ผัดผักบุ้งไฟแดงครับ
แตกๆกันดิ ไม่อยาก
ยูทูบเบอร์นี่หนาวเลยใช่ไหม ร้อนร้อนหนาวหนาวเลยใช่ไหมน้องนนท์
ผมกายรถทิ้งเลย
โดยเฉพาะยูทูบเบอร์ช่องดังๆเนาะ ช่องใหญ่ๆอ่ะที่แบบ
ที่รถเยอะๆ
รถเยอะๆอ่ะ
เรียกตัว
<laughs> ไม่มีปัญหาเราซื้อแต่เงินสด
ไม่มีงวด
ไม่มีงวด 3-4 คันไม่มีงวดครับ คันนี้เขาคุยกับ นี่นะบอยเขาคุยแล้วว่าคันนี้ยกให้เลย ให้เสียบอย ยกให้เลยยกให้เสียบอยเลย หาเงินใช้เขา โอเคไหม เอาไม่เอาป่ะ โอ้ นี่ครับ คันนี้เนี่ยเสียวุฒิจะยกให้เสียบอยเลยครับ
เป็นรถคู่บารมีอยู่แล้ว
ไม่ใช่รถเสียพุทธนะรถเสียบอย
นั่นแหละ ยกให้เสียบอยเลยแล้วก็ให้เสียบอยหาเงินใช้เอาครับ
ไหนๆใครๆก็จำได้
ต้องส่งงวดด้วยครับหาเงินสองเที่ยวก็หาใช้ไม่ต้องส่งงวดหาใช้ไงอ่ะ ไม่ได้หาส่งไง
แจ๋วเลย
เพราะว่าเสียวุฒิมีหลายคันแล้วครับ
บอก
ไม่รู้
ตอนนี้มี4 คันแล้วครับ ปกติจะต้องมีแค่3 คันนะครับเพราะว่า มี
เงาไม่ต้อง
ลูก3 คน
วิ่งคนเดียว
คนละคันเลย
คิดตุ่ม
ไปก็ลบกันไม่ได้แล้ว
นี่เลยจะหมดแล้วนะตรงนั้นหมดก็แค่นั้น
จะหนึ่งกัน
โอ้แรงจริงเนาะไอ้ม้าขาวเลยเนาะ
ไม่ได้ครับ
โอ้
รถก็ทำมาให้แรงเนาะพี่ ถ้ารถทำมาไม่แรง
สูสีกับไอ้24หมอตาลเลยไหม
ดีแล้วไม่สับยกล้อ นี่เขาตีเป็นหวยเขาตียังไง
ไหน
ผมฝันว่าไมโครคันนี้พังหมดเลยไหม
โอ้220
มั่วหมดแล้วมั่ว
บอก
200
อาจารย์นี่ไงอันนี้แม่อันนี้แม่อะไรแม่หนึ่งนี่อะไรพ่อน้ำสองว่ะพ่อล้อเหล็ก
จริงไหม
<laughs> ก็20ไงเชื่อป่ะ
อะไร
20อ่ะเอา200ไง
200อ่ะ
200ขีดหนึ่งก็210 200ไป
พอลงซื้อขึ้นซื้อลงด้วย
เนาะ ไอรถที่จะไปเอามาก็20อะไรนี่แหละ
จัดไปอย่างนั้นนะมีบ้านขายบ้าน
ซื้อ20 ถูกออก 02
มีรถขายรถด้วย
<laughs> ก็ เพราะว่าพังหมดเลยใช่ไหมพังก็ศูนย์ไง
ครับ
พังก็0 1 0 2 0ซื้อเลย
บอก
ครับ
งอนนี้เลยจัดหนักจัดเต็ม
ซื้อเลยนะอย่าซื้อตรงๆนะ
1 0 2 0
ยอด รับเงินโอนไหมครับอ๋อนึกแต่ลอตเตอรี่แต่
<laughs> นี่ครับผักบุ้งไฟแดงฝีมือจานโอครับ
หอยหอยหอย
ใส่มากเก็บ
อุ้ยทำไมลมหนาวหนาวมันมาแล้วอ่ะ
ก็จะมาแล้วนะครับ
มาแล้ว
หนาวหนาวแล้วหนาวหนาวแล้วลมเย็นเย็นแล้ว
ลมเน้นๆเรามานั่งสักวัน
เหงาอ่ะ
มานั่งกินแล้ว
ต้องเปิดไฟให้มันพุ่งไหม
ก็ธรรมดาไม่เอาไฟแดงหรอ
นี่
ไม่เอาไฟแรง
ถ้าไฟแดงไม่ได้ไปสักทีเด้อ
ใช่
ไฟเขียว
ใกล้จะมาเรื่อยๆแล้วครับ
ได้เอาไปนี้
จะ จานโอจะตกงานแล้วครับโอ้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่น้องใจเย็นๆไม่ต้องเฝ้า
วันพฤหัสครับจานโอตกงาน
พรุ่งนี้ผมตกงานแล้วผมจอดแล้วพรุ่งนี้
ฮะ
จอดพรุ่งนี้แหละ
เอาทำไมอ่ะ
ล้าง
ล้างเหรอ
จอดล้างรอครับบ่
ทำบ่ออีกเหรอ
โอ้
น้าตายมาจำเท่าไหร่ น้าตายต้องมีมา
มัดจำ500,000
800,000โน่
มาจำ
กลับไปเอากลับบ้านดิเอากลับบ้านเลยดิ
800,000โน่
ฮะ
800,000 กว่า
อู้
990,000อ่ะพี่จู มาถึงอุ้ยเอาเลย
มัดจำ990,000โอ้ยไปเอาชุมพลนู่นเลย
เพราะว่าชุมพลรถแพงเขาเลยเอานี่มัน
<laughs> นี่
อันนี้มัน
ถูกไหม
อ๋อ
990,000ถูกเหรอ
<laughs>
คิดดูเข้ามาเขาบอกว่าจะเอาจะเอาจะเอาอย่างเดียวเลย
ถ้าสิตินอยู่ขับแล้ว
เพราะว่ารถคนดังหรือเปล่า
ไม่เขาถามก่อนว่า
จะเอาจะเอาจะเอา
คันนี้ใช่จานโอขับไหมนี่ผมก็บอกว่าอ๋อนี่จานโอขับจานโอขับไม่ต้องห่วงครับขายทุกอย่างเขาก็เอาเลยครับ เอาเลยครับ
<laughs>
เขาก็เปิดไฟเช็คหมดเลยเขาจะขับกลับบ้านแล้ว
นี่ จานโอขายทุกคันเลยใช่ไหม ขับคันไหนขายคันนั้นใช่ไหม
ขายหมดเลย
ดูเล็กขึ้นกลับ200กว่าลูก
เรียบร้อยก่อน
ยิ้มที่เขาขายได้อยู่เขายังปล่อย
ไม่ช่วงนี้ขายยังไม่ได้หรอก
ดูเศรษฐกิจอย่างเงี้ย
เออไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวช่วงนี้
ทำไมเขาถึงไม่กล้าซื้อรถออกกันรถแบบว่าบางคนก็ทุนน้อยเลยว่าเนาะรถไม่ถึง
นี่แต่คนสวนกระแสอาจารย์ชูนี่สวนกระแสนะครับ ช่วงนี้เขาไม่มีใครอยากเป็นหนี้แล้วแต่อาจารย์ชูจะเป็นหนี้แล้ว
เฮ้ยป้ายแดงเอาป้ายแดงมาด้วยคุณนี่หาซื้อป้ายแดงมาด้วยแปะไว้แปะไว้
พี่เอาไอ้นั่นนะ เอาอะไรมาปาดให้เรียบ
เอาคันนี้ไหมอาจารย์ชู ยกเลิกเอาของเสียเนตรให้แม่สีส้มๆอ่ะ
โอ้10,000หนู
ผ่อนเป็นหมื่นนู่น
ฮะ 16,000 16,000
หมื่นหนู
ไม่ต้องดาวไม่ต้อง
ถามแล้ว
16,000
ดาวผ่อนอย่างเดียว
โอ้
เอาไปผ่อนเลย16,000
ยับยังแนวดิ
<laughs> สวยด้วยเนาะ
แต่ไม่ต้องดาวเนาะ
ไม่ต้องดาว
ดีเลย
เปลี่ยนสัญญาเลย16,000
โอ้
จุกอะ YouTube ทำไอ้เป็น10 ปีเลยตอนเนี้ยอ้วก
มีอะไรขายอะไรมีอะไรขาย
เอายืมเงินดีกว่า
จะว่านะ เซเนตถาม
เอาละเอา
เซเนตถามว่า
ไปเข้า
มิมเอาไปส่งงวดต่อไป
ข้าวต่อ
งวดเท่าไหร่พี่
เอาใหม่
16,000โอ้ยสุดเลยอะ
แต่รถเสน็จเยอะจริงๆนะ
โอ้
เอารถคอกก็ได้
อู้เยอะมาก
เอารถคอกก็จะวิ่งงานเนาะ ชื่อรถคอกอะ
รถแกเฉพาะรถกระบะนี่
2021
ประมาณ5 คันมั้ง
เกิน 10
ปาจิโร่อีก
ขับมาไม่ซ้ำวันเลย
เราไปจอดก่อนได้บอกว่าเอาไปเทก่อนได้บอกว่าค่อยมากินข้าว
รถคอกนี่ก็น่าจะ10กว่า
แล้วก็6 ล้ออีกสี่ ห้าที่อยู่ไอ้รถคอกอะ ไอ้หน้าบ้านนั่นอีก
ยังไม่ขายไม่ได้บอก
ไอ้นาบ้านไม่ใช่รถเก๋
นั่นแหละเขาฝากขาย
รถเพื่อน
จะพาไปเทกันไหนวะเนี่ยของเราเนี่ย
พี่อันนั้นจดกินข้าวพี่อาร์ม
หน้าแล้วหน้า
ถ้าในข่อยเท่ข่อยกลับมาเลยนี่
พรุ่งนี้ผมมีงานแล้วพรุ่งเนี้ย ย้ายเจ้าวาเลนไทน์
นี่ไปไหน
ย้ายไปไหน
ไม่บอก
นี่
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวตามไป
เอ้
ยายไปทำลายไอ้อะไรปลายะปลา
ทำลาย
อ๋อ
ปลาปาม
อะไรนะปาล์ม
ปาล์ม
อ๋อที่นู่นนะ
บอกว่า ให้เอาหกล้อถอยชนเลย
โอ้
มันก็ไปบ้านเขาสิหนอ
เออ
บ้านมันติดฝั่งนู้นเนี่ย
เออไปกี่โมงบอกเลยเนี่ย
เอาพรุ่งนี้นะไม่ต้องรอไม่ต้องย้ายไปเดี๋ยวไปเดิมดีแม็กคันใหม่เลยถอยชน
เออเขาจะกลับบ้านเด็กพรุ่งนี้เขาต้องเอาเข้าบ้าน
ไม่
ไม่กลับวันที่14
ตีป่ะ
แต่เขาบอกว่าให้ออกวันจันทร์
เออแล้วกลับบ้านมาไหน
กลับบ้านแล้วแต่เรา
ออกวันจันทร์จะจอด
ก็กลับวันที่14เลย
ไม่เราออกมาเราก็ไว้นี่แหละ
ไว้นี่หรือไว้ในบ้านเลย
เฮ้ย
นี่วะ
ไว้ตรงนี้ไว้ในบ้านไม่เข้าไม่ได้ติดประตู
จอดนอนเลย
ไหน
ถ้าไว้ในบ้านไม่ได้ครับไว้ในบ้านไม่ได้
อ้าว
เอาข้างบ้าน
เออไว้ข้างบ้าน
อ้าว
ก็ไว้ตรงจอดไว้ตรงนี้แบบก็นอนเลยนี่เลย
มองหน้าอีก
อ้าวก็จริงไหมพี่ไว้ในบ้านได้ไหมรถพี่อะลองเข้าในบ้านดิ
แล้วจะยืมทุกคนเลยเวลาเงินเดือนออกก็ยืมคนละพันคนละพัน
ยืมก่อนใช่ไหม
ค่าอะไรอ่ะ
ยืมก่อน
ยืมก่อนแล้วพี่ยืมก่อนตอนนี้ยืมก่อนได้ไหม
สิ้นปีเดี๋ยวให้ <laughs> ยืมทุกเดือน
เออชอบใจครับจานชู
เตะ
จานชูชอบใจ
อย่าไปยืมพี่เลยพี่ไปตกงานแล้ว
เตะบาร์หลังเดียว
ตกงานอะไรก็มันนั่งดูรถก็ได้เงินเดือนคือเก่าเลย
ไม่ได้ผมรายวันนี่
นั่นแหละได้รายวัน
ไม่ได้ผมไปนั่งถ่ายคลิปทั้งวันเลยวันละ100 คลิปเลยถ่าย
นี่ วันละ100 คลิปเลย
เอา3 นาทีตัด3 นาทีตัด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 
<laughs> เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหม
แต่คลิปสั้นๆคนดูเยอะ
แต่รายได้มันไม่นั่น
เราได้น้อย
ทีนี้มันไม่ค่อยแจ้งเตือนดิเดี๋ยวนี้
นี่
ไอ้ชูยังไม่แจ้งเตือนเลย
โอ้เอ็มหล่อมากเลย
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ
ถอยอะไร
คลีนหมด
เปิดแล้วป้ายทะเบียนเปิดแล้ว
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ